ว่าจะได้รับการประกันตัวไปแล้วสำหรับนักข่าวประชาไทและช่างภาพอิสระนะคะแต่ก็ยังคงมีคำถามเกิดขึ้นในสังคมมีหลายประเด็นที่ถูกตั้งคำถามและถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะเรื่องของการใช้สิทธิเสรีภาพของการเป็นสื่อสารมวลชนนั้นถือว่าเข้าข่ายการเป็นอาชญากรถูกดำเนินคดีได้เลยหรือไม่ในขณะที่ทางฝากฝั่งของตำรวจเองนะคะก็งัดเอากล้องวงจรปิดแล้วก็อ้างว่านี่เป็นหลักฐานที่ทั้งสองคนนี้ใช้ร่วมกันวางแผนกับผู้ก่อเหตุทำให้ถูกดำเนินคดีในทางดำเนินคดีนั้นก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะคะเพื่อพิสูจน์กันในชั้นศาลด้วยท่ามกลางข้อสังเกตที่หลากหลายในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณณัฐพลเมฆโสพลนะคะซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของประชาไทและคุณณัฐพลพันพงษานนท์ช่างภาพอิสระได้รับการประกันตัวตั้งแต่เย็นวันนี้โดยวางกันวางเงินคนละ สามหมื่นห้าพัน บาทไม่มีเงื่อนไขอื่นนะคะหลังจากถูกตำรวจจับกุมข้อหาเป็นผู้สนับสนุนทำให้โบราณสถานเสียหายจากการขีดเขียนข้อความจากกรณีที่ทั้งคู่ติดตามการรายงานข่าวเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปีที่แล้วที่กำแพงวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะคะด้านของนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ระบุเลยว่าจากกรณีที่มีนักข่าวและช่างภาพถูกตั้งข้อหาภายหลังจากการทำหน้าที่นำเสนอข่าวต้องรอการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรมค่ะแต่ก็มีข้อสังเกตกับการทำงานของตำรวจหลายประเด็นซึ่งสอดคล้องกับข้อสังเกตของหลายคนในสังคมเช่นทำไมนักข่าวสองคนเพิ่งถูกจับในช่วงเวลานี้ทั้งที่การออกหมายจับนั้นออกมาแล้วเกือบหนึ่งปีกระบวนการการฝากขังในข้อหานี้กับผู้กระทำความผิดอื่นๆทำไมถึงไม่ฝากขังในสน.ที่เกิดเหตุรวมถึงการดำเนินคดีที่ไม่ใช่การเลือกปฏิบัติหรือไม่ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีปัญหาว่าโบราณสถานหลายแห่งเนี่ย ที่สูญหายทำลายไปเนี่ยมีคนไปแจ้งความเนี่ยยกตัวอย่างอย่างอนุสาวรีย์ปราบกบฏหรือหมุดคณะราษฎร
ค่ะ ค่ะ
ที่มีคนไปแคะของข้างคณะราษฎรที่วางไว้ถนน ตรงลานพระบรมรูปทรงม้าเก่าครับ ก็ไม่มีได้ไม่ได้ดำเนินการอะไร
อืม
ทำให้ผมในฐานะชาวบ้านอดคิดไม่ได้ว่า มันเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ค่ะ
หรือเป็นกรณีที่อยากจะดำเนินกับคนที่เห็นต่างก็ทำ
อือฮึ
อันนี้ผมว่าตำรวจหรือ ตำรวจไม่ต้องชี้แจงก็ได้
ครับ
ผมว่าคนที่น่าจะชี้แจงมากที่สุดก็คือ นายกรัฐมนตรีเพราะว่าท่านเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ดีตามปฏิญญาสากลสิทธิมนุษยชนที่เราลงนามรับรองตามกฎบัตรเรื่องสิทธิทางการเมืองของพลเมือง และทางการเมืองเนี่ยซึ่งเราให้สัตยาบัน มันชัดเจนอยู่แล้วว่า ผู้คนเนี่ยมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่ว่า ถ้ามันไปกระทบต่อความมั่นคงก็ดีหรือไปรบกวน สิทธิเสรีภาพของคนอื่นนะนะหรือซึ่งกฎหมายบัญญัติครอบคลุมไว้เนี่ย มันก็เป็นกรณีที่ ไม่ได้รับสิทธิ์จากเสรีภาพนั้น แต่นี้เส้นแบ่งที่จะไปตัดสินคืออะไร
ครับ
คือศาลยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการ และตำรวจ
ครับ
เออและยุติธรรม
อีกสิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เวลานี้ทั้งสังคมประชาชนสื่อสารมวลชนตั้งคำถามและสงสัยก็คือขอบเขตในการนำเสนอข่าวโดยเฉพาะสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งหรือมีความอ่อนไหวซึ่งเรื่องนี้นะคะนักวิชาการด้านสื่อมวลชนก็ตั้งข้อสังเกตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าภายหลังการเกิดเหตุการเคลื่อนไหวของสื่อด้วยกันเองหรือแม้แต่นักการสื่อสารนั้นเงียบแล้วก็ช้าเกินไปนี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะคะที่ถูกทำให้กลัวหรือไม่นี่ก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันที่เกิดขึ้นในแวดวงสื่อสารมวลชนในเวลานี้นะคะเรื่องนี้ค่ะรองศาสตราจารย์วิไลวรรณจงวิไลเกษมคณะวารสารศาสตร์สื่อมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นเรื่องใหม่เป็นกรณีศึกษาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่าการที่สื่อมวลชนกำลังทำหน้าที่ตามบทบาทของสื่อแล้วถูกตั้งข้อหาว่าเป็นผู้ร่วมสนับสนุนนั้นถ้าหากพูดกันในเชิงหลักการแล้วกรณีนี้กำลังถูกทำให้กลัวตกอยู่ในกลไกนิ่งเงียบนะคะและไม่ใช่แค่สื่อสารมวลชนเท่านั้นแต่การเป็นผู้ส่งสารกำลังเข้าข่ายสนับสนุนรวมไปถึงประชาชนด้วยเพราะเวลานี้ทุกคนมีเครื่องมือที่จะเป็นผู้ส่งสารด้วยตัวเองได้ทั้งหมดค่ะ
ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันกำลังถูกทำให้กลัว และจนกระทั่งถูกทำให้เงียบค่ะ แล้วเกิดขนาดนี้เนี่ย ควรจะการ reaction ปฏิกิริยาออกมามากกว่านี้ แต่ก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
เราถือว่าเรา เราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราที่สมบูรณ์แล้วดีกว่า เราทำบทบาทของความเป็นสื่อของเราที่ไม่บกพร่องนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเรากำลังผิดต่อสังคมนะ
ครับ
ค่ะ
เรากำลังผิดต่อบทบาทหน้าที่ของเรานะ
ต่อจากนี้นะคะสื่อสารมวลชนจะวางตัวเองอย่างไรในการนำเสนอข่าวที่มีความอ่อนไหวเรื่องความขัดแย้งรองศาสตราจารย์วิไลวรรณก็ยังคงยืนยันว่าสื่อมวลชนก็ควรที่จะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และต้องทำงานภายใต้อุดมการณ์ของตัวเองอย่างสมบูรณ์ด้วยซึ่งถือว่าเป็นการทำบทบาทที่ถูกต้องแล้วค่ะแต่ถ้าไม่ทำเรากำลังทำผิดต่อสังคมหรือไม่องค์กรวิชาชีพก็ต้องมีความเข้มแข็งมากกว่านี้ต้องรวมตัวกันทบทวนการทำงานของตัวเองใหม่หลายปีที่ผ่านมาก็ถูกกลไกการแทรกแซงในประเด็นการสื่อสารเนี่ยหลายมิติพอสมควรนั่นคือความเห็นของนักการสื่อสารที่มองถึงประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชม